สวัสดีครับนี่วิวนี้สวยไหมครับอ่าไล่ละแสนกว่าบาทแสนกว่าบาทนี่เจ้าของอยู่นี่ครับอ่าคุณป้านาเน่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 เดี๋ยวเราไปคุยกับคุณป้ากันว่าเอะที่แปลงนี้ทําไมมันสวยจังแล้วราคามันทาไมมันถูกจังอ่ะเดี๋ยวกลับมีบ่อน้ําในที่ด้วยนะนี่บ่อน้ําของเรานะอ่ะตามมาครับเดี๋ยวไปคุยกับคุณ,คณป้าต้องอธิบายก่อนนะคือคุณป้าแกแกอายกล้องอ่าแกอายกล้องแกก็ไม่ค่อยไม่ค่อยหันหน้านะเป็นอ่า ค่อนข้างอายนิดนึงก็เราก็จะพักอยู่ห่างๆกันสวัสดีครับคุณป้าครับวัสดีค่ะขออนุญาตมองข้างพอเข้าคุณป้าอายกล้องนะครับแปลงนี้ที่เราอยู่นี่มันอยู่ที่ไหนกกลครับเนี่ยอยู่อำเภออะไรนะตำบลคลองเกตอำเภอโคกสำโรงจ้าตำบลคลองเกตอำเภอโคกสำโรงจังหวัดลบบุรีจ้าในผืนนานี้ทั้งหมดเลยใช่ไหมครับจ้าเนี่ยนานี้หมดนี่เลยนะฮะแล้วก็มีบ่อน้ําด้วยพื้นที่นี่ทั้งหมดมันเท่าไหร่นะสิบเก้าไร่ครึ่ง สิบเก้าไร่ครึ่งแล้วก็สี่ตารางวาอ่าสิบเก้าไร่ครึ่งกับสี่ตารางวาเป็นโฉนดทคุชแดงด้วยใช่ไหมครับจ้าอ่าเป็นโฉนดนะฮะไม่ใช่ที่ป่าไม้ไม่ใช่ที่คุดเขียวนะไม่ใช่ที่สปกเป็นโฉนดทคุชแดงเลยอันนี้เราขายเมื่อก่อนเนี่ยเราขายอยู่แสนเจ็ดใช่ไหมครับค่ะตอนนี้ต่อไร่เนี่ยเราขายแสนห้าใช่ไหมครับค่ะแสนห้าหมดนี่คำนวณแล้วมันก็สองล้านเก้าแสนสองหมื่นเนาะคร่าวๆคือ สองล้านเก้าแสนสองหมื่นคูณง่ายๆเลยเอา19.5าคูณแสนห้าอันนู้นคือวัดสัเกตใช่ไหมวัดอะไรนะคลองเกตคลองเกตค่ะนั่นนะฮะเห็นวัดไกลๆนี่เราวัดคลองเกตนะครับเดี๋ยวผมจะพาดูโดยคร่าวๆอันนี้คือน่าจะเป็นบุเข,ขาเขาเรียกอะไรเขาพญาเดินธงเดี๋ยวเราไปดูกันผมรบกวนเชิญเชิญข้างหน้านิดนึงครับผมพยายามจะคุณป้าแกขอไว้คุณป้านาคุณป้านา คุณป้านาแกไม่ค่อยอยากออกกล้องอะนะครับป้าอันนี้เราใครเช่าทํานาอยู่ครับอ๋อตอนตอนนี้ไม่มีคนเช่าแล้วล่ะค่ะปล่อยว่างเลยใช่ไหมครับจ้าจ้คุณคุณป้าก็อยู่ในตัวจังหวัดลบบุรีใช่ไหมฮะค,ค่ะแปลงนี้นี่โคกสํารงนี่เขาเรียกว่าตําบลคลองเกตเนี่ยห่างจากอําเภอโคกสํารงเนี่ยก็ประมาณสัก3กิโลได้ไหมฮะก็น่าจะละมั้งประมาณ3กิโลห่างจากโงรงพยาบาลโคกสํารงวงเวียนโคกสํารงก็ประมาณ3กิโล อันนั้นคือที่ผมบอกว่าวัดคลองเกตแปลงนี้นี่ข้างหน้านี้ติดถนนสาธารณะเนาะคุณป้าครับจ้ะจ้ะจ้ครับแต่ปัญหาคือน,น้ําไฟไม่มีค่ะน้ําไฟไม่มีแล้วลงจากถนนด้านหน้าเข้ามาเนี่ยจากถนนลาดยางก็ประมาณสักสามสา,ามร้อยเมตรอ่าสามร้ยอยสี่ร้อยเมตรเดี๋ยวเราไปเริ่มต้นทางหน่อยทีฮะต้นเขตเราอะฮะทางขวามืออะครับจะได้เห็นอันนี้เราไม่แบ่งขายใช่ไหมครับค่ะใครซื้อนี่ทั้งหมดนี่เลยเอาไง่ายๆเลย2.92ล้าน ขอ,ขอทางขวาดีกว่าฮะทางขวาอเราไปดูตรงนู้นกันเนี่ยที่ผมบอกครับว่ามันเป็นถนนสาธารณะ,ะใครอยากได้ที่ไร่หนึ่งแสนห้าแล้วเอาไปทําโคกหนองนาได้มีแหล่งน้ําอย่างนี้มีวิวเขาเหมาะนะครับปลูกบ้านมามนอาจจะดูแบบเดียวๆโดดเดียวดใจนิดนึงนะครับอันนี้ของคนกรุงเทพเรามัง้งโอ้ลมแรงมากเลยนะครับบ่อน้ํานี่มีมีมานานแล้วใช่ไหมครับอ๋อหลายค่ะค่าหลายปีแล้วค่ะเนี่ยฮะบ่อน้ําเคสเราอยู่ตรงไหนครับ ขอบเขตป้ายอ่าที่ฮะสุดขอบบ่ออ่าเดี๋ยวเราไปดูกันน,น,น,นะครับเดี๋ยวผมจะต้องขอเบอร์ไว้ด้วยจำเบอร์เบอร์เบอร์คุณป้านี่เบอร์อะไรครับอ่าศูนย์แปดเก้าครับห้าเจ็ดแปดสามห้าแปดแปดขออีกสักรอบดิครับศูนย์แปดเก้าห้าเจ็ดแปดสามห้าแปดแปดอ่าใครจะต้องการซื้อแปลงนี้ชอบแปลงนี้ติดต่อป้านาได้เลยอ่าขอบเขตเราอยู่ตรงนี้ใช่ไหมฮะแปลงนี้เดี๋ยวรังวัดให้ด้วยเนาะ เพราะเขาเดี๋ยวเราล้างวัดให้ครับแล้วค่าโอนนี่เราออกให้ด้วยใช่ไหมครับแต่ขอขออย่างเดียวคือเราไม่ลดราคาแล้วเพาะเมื่อก่อนเนี่ยเราขายแสนเตอนนี้เราเหลือแสนห้าแล้วออกค่าโอนให้ค่าลางวัดให้ครั้งรางวัดนี่ก็เป็นหมื่นนะครับหลักหมื่นไหนอยู่ตรงไหนครับอยู่ค่ะ่าคัสเคดอยู่ตรงนี้หน้ากว้างเนี่ยนะฮะลึกลงไปเนี่ยประมาณ280เมตรการกะประมาณนะฮะสองเมตรอันนู้นก็ทํานาเกรอครับจ้ะทำไรบางทีก็ทําไร่แล้วแต่ทำทำไรนะฮะทำไรใช่ไหมฮะทำนาทำไร่ข้าวโพด อันนี้เขากำลังไถกันอยู่เลยใช่ไหมรถไถ<ช>วิ่งเต็มเลยอันนู้นนั่นคือเขาวงพระจันทร์ลบบุรีที่เขาเดินขึ้นภูเขากันนะครับอ่าเนี่ยเนี่ยคือบรรยากาศโดยทั่วไปนะครับส่วนใหญ่ก็จะ,ะทําไร่ทํานาทําสวนกันอันนี้เป็นถนนสาธารณะอ่าดินจะเป็นดินล้วนค่อนข้างจะร่วนเลยนะครับทำนาด้วยทำนาด้วย,วยเอาง่ายๆเลยหน้ากว้างติดถนนเนี่ยประมาณร้อยร้อยกว่าเมตรลึกก็280รอเมตรคร่าวๆนะ อ่ะเดี๋ยวเขาเชิญคนไปทางนู้นอีกสักหน่อยฮะ,ะทัง,งทางขอบตรงนู้นนะครับนะผมพยายามจะให้ดูบรรยากาศนะครับนี่นะสาธารณะนะฮะถนนเข้ามาประมาณ300เมตรจากลาดยางนะครับน้ําไฟอยู่ข้างหน้านะครับชุมชนนี่แถวนี้นี่บ้านชุมชนใหญ่ไหมครับใหญ่ค่ะใหญ่ค่ะบ้านคนเยอะเลยนะครับค่ะค่ะคะเดี๋ยวถ้าเกิดสมมุติใครจะมานี่ให้น,หนัดพนาลงหน้าสักวันหนึ่งเนาะจ้า นัดลงหน้าวันหนึ่งแล้วเราค่อย่อยมาชมเพราะว่าป้านาแกขับรถเองนะมาจากลบบุรีเพราะฉะนั้นเน่ยพยายามนัดใหม่ลงหน้านิดนึงนะครับนี่พยายามไปดูแหล่งแหล่งน้ําน้ํานี่มันมาจากไหนครับเนี่เหรอคะใช่ครับน้ําฝนหรือเปล่าไม่ใช่ฮะน่าจะเอาเขื่อนปักักหรือเปลาออ่าในในหุาอ๋อเขาผ่านน้ามาให้เหรอฮะจ้ะแล้วน้ำมันเข้ามาทางไหนครับมันมีช่องทางด้าน,นข้างนู้นใช่ไหมเออ น่าจะเป็นทางเส้นอ่ามันคือขึ้นน้จากเขื่อนปลาศักดิ์แล้วกันก็ผ่านมาแต่ผมไม่แน่ใจทางไหนนะครับท่านผู้ชมก็คืออยากให้มาดูหน้าที่กันเองอ่ะไปเดี๋ยวเราเดินไปตรงนู้นกันนะครับปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วขอโทษครับผมหกสิบสี่แหกสิบสี่แล้วเดินเหินยังแข็งแรงอยู่เลยครับอ่ะเพราะฉะนั้นถึงบอกว่าถ้าจะนัดชมยังไงอยากให้นัดลงหน้าสักวันหนึ่งนะครับคุณคุณคุณป้าแกขับรถมาพามาชมด้วยตัวเองไงฮะเพราะฉะนั้นไม่อยากให้ปุ๊บปั๊บนะบางทีต้องใช้เวลาขับรถแป๊บบนนึง่ะครั ตรงไปเรื่อยๆเลยนะฮะส่วนใหญ่แถวนี้เขาขายกันตั้งแต่ราคาั้งแต่ไล่ไล่หนึ่งแสนไปไปลายถึง2องแสนกว่าหนึ่งแสนต้นๆแต่อันนี้ถือว่าไม่ได้เข้าไปลึกมากเนี่ยหมดนี่เลยนะครับพุ่มไม้นู่นด้วยอ่าเดี๋ยวตามป้านาต่อไปป้านาเราทำไมเราถึงขายอะครับอ๋อก็ ะละนี่สินนี่สินด้วยอายุเยอะด้วยจ้าอ่านี่คือตรงตรงเลยข้อมูลนะครับเดินเหนื่อยเหมือนกันเพราะมันไกลนั่นแหละแหล่งชุบชนแหล่งหมู่บ้านที่ผมบอกนะครับหน้าฝนถนนไม่น่ารถไม่น่าติดใช่ไหมครับเข้าได้ไหมถ้า,ถามันไม่ก็มีฝนมันก็ไม่เป็นไรอ่ะาฝนอาจจะเปิดฝนตกอาจจะเปิดเปิดนิดนึงค่ะเนี่ยขอบนี้ตรงนี้ใช่ไหมครับจ้ะเนี่ยในหลักหินตรงนี้นะแล้วตรง ตรงดิ่งเลยอ่าสองร้อยแปดสิบกว่าเมตรคร่าวๆบ่อน้ํานี่ไม่ใช่ของเราใช่ไหมครับไม่ใช่ค่ะอ่าเป็นเป็นของของข้างเคียงเขาะนะครับเนี่เห็นไหมน้ํามันเก็บอยู่แต่ผมว่าน้ําส่วนใหญ่เป็นน้าฝนด้วยแหละพอดูดูมันใสไงฮะน้ําค่อนข้างจะใสเลยเนี่ดูน้ําเหมือนบอกเหมือนเล่านั่นแหละครับเนี่ยของเราก็จะใสๆอ่านี่รีวิวกันประมาณบ่ายสามนะถ้าเรามาช่วงประมาณเช้าเช้าเย็นเย็นนี่จะสวยมากเลยนี่นี่ให้วิวดูวิวของเราอะนะครับ อ่านี่นี่นี่พยายามหมุนตัวให้ดูต้องมาชมแปลงนี้มันอยู่ใกล้วัดวัดอะไรนะับวัดคลองเกตเนะาะค่ะหลังวัดคลองเกตเลยค่ะครับใครอยากจะรู้ตรงไหนก็คือจับพิกัวด,กดวัดคลองเกตวัดคลองเกตอําเภอโคกสมรงจังหวัดลพบุรีประมาณสามสี่ร้อยเมตรเนี่ยสี่ร้อยเมตรใช่ไหมถ้าตามถนน,นก็ประมาณหนึ่งกิโลแล้วกันถ้าตามถนนนั่นนะฮะเออถ้าเดินตรงๆมันก็ไม่เท่าไหร่นะครับในวัดเห็นเลยครับทางจากวงบาลนิดเดียว สักสี่กิโลได้ละอมั้งประมาณสามสี่กิโลโลงมอาตอรคโคกสำโรงใช่ไหมครับใกล้อำเภอนิดเดียวเดี๋ยวผมขอให้ขอขอยิ้มฉนดนิดนึนงจะให้ท่านผู้ชมได้ชมว่ามันเป็นของจริงเนี่ยเนี่ยผมกลับฉโนดก่อนเห็นไหมฮะบนถนนสาธารณะ,ะนะผมผมกลับหัวนะให้เห็นนะเนี่ยเนี่ยเนี่ยฉน,น,นดคุดแดงนะครับอ่าคุดแดงเดี๋ยวเผื่อหลายคนอยากจะเช็คข้อมูลนะครับเอ่อเลขที่ฉโนดนะ 2 3งสามสี่0ปนอาตําบลคลองเกตอําเภอโคกสํารงจังหวัดลบบุรีนะ19ไร่ครึ่ง19ไร่2งานกับอีก4ตารางวาแล้วกันนะครับราคายังไงอย่าพิ่งต่อนะพยายามอย่าพิ่งต่อเราอยากให้ท่านมาชมหน้าที่ดูก่อนนะก็คืออย่างที่บอกแหละขายเพื่อ,อไม่ได้อยู่แล้วแล้วก็เรื่องเงินเรื่อง,องทองกันด้วยเนาะ,ะสรุป1ันสเไร่ครึ่งเราขาย2.92้นะคุณป้าเนะาะค่ะแล้วเดี๋ยวรังวัดให้ด้วยรังวัดไม่ต้องห่วงเดี๋ยวผมประสานให้เบอร์ รังวัดกับคุณป้าไว้ใครที่จะมาซื้อนี่เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเบอร์รังวัดให้แล้วก็ไปคุยเอาเดี๋ยวค่ารังวัดคุณป้าแกออกให้ด้วยนะเพราะฉะนั้นถึงบอกว่าจะเพิ่งต่อนะครับคุณป้ามีอะไรฝากถึงคนชมไหมผู้ชมไหมอยากให้ซื้อแปลงนี้เสียดายพูดถึงนะนนขอโทษนะครับเป็นเจ้าของกี่ปีโอ้โหหลายหลายปีค่ะ ยี่สิบกว่าปีเหรอคะยี่สิบกว่าปีเอาง่ายๆเลยคนที่ทํานาแล้วเป็นเจ้าของยี่สิบกว่าปีจะขายทีนี้ก็เสียดายเอาง่ายๆมีความผูกพันแต่ขายด้วยด้วยเหตุและผลกั่นละกันนะพูดง่ายๆนะครับผมรวบกวนขอเบอร์สักรอบหนึ่งครับศูนย์แปดเก้าครับห้าเจ็ดแปดครับสามห้าแปดแปดอ่าติดต่อป้านาได้โดยตรงเลยนะครับวันนี้ผมพามาชมนะก็ให้กําลังใจกันละกันใครชอบแปลงนี้ก็พิมพ์มาให้กําลังใจกันหน่อยแล้วกันแล้วก็ติดต่อป้านาเพื่อมาชมแปลงนี้กันผมขอให้ขายได้ไวๆนะครับ แปลงนี้เราขายนี่เราร่วมกันสร้างบุญเนี่ยนะคุณป้าเนาะ, <Yeah. S 1> ะก็คือง่ายๆขายได้ผมไม่รับค่าตัวรับเงินนะแต่เงินทั้งหมดผมไม่เอาผมจะไปสร้างสถานปฏิบัติธรรมแล้วก็อุทย,ย,ยานพญานาคอยู่ที่ลบบุรีนะครับคุณป้าไปไปที่ลบบุรีที่ที่ผมจะสร้างไปแล้วเนาะ <Yeah. S 1> อ่าเพราะฉะนั้นเราขายเพื่อร่วมกันสร้างบุญคุณป้าได้ด้วย mm. ผมได้ด้วยแล้วคนซื้อได้ด้วยอ่ะคุณป้าครับวันนี้เราสองคนลาก,กันก่อนเนาะ uh. ยังไงก็ขอให้ขายได้ไวๆครับ uh. ขอบคุณครับสวัสด uh. ีครับ